โอเคครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของตัว Union-find Data Structure กันนะครับ ถ้าเราจำได้อันนี้เราใช้ตอนเรา implement Kruskal นะ ถ้าใครจำไม่ได้ Kruskal คืออะไรก็ไปดูคลิปแล้วกันนะฮะ หลักๆใน Kruskal เนี่ยก็คือเราก็มี กราฟอย่างเราต้องการจะหา minimum spanning tree แต่วิธีที่เราทำก็คือเราก็ค่อยๆ ทยอยเพิ่ม edge ที่ ตั้งแต่มี cost ต่ำที่สุดก่อนนะฮะค่อยๆเพิ่มเข้าไป ระหว่างที่เราเพิ่มเราก็พยายาม keep track ด้วยว่าใครมันเชื่อมกับใครอะไรประมาณนี้นะก็เพิ่มแบบนี้ก็ เสร็จแล้วเวลามี edge เติมเข้ามานะฮะสมมุติเราอยากจะเติม edge นี้ สังเกตว่ามันอยู่ใน component เดียวกันแล้วนะฮะเราก็ไม่ควรจะเติมเพราะว่ามันทำให้เกิด cycle ก็ edge ก็เติมไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะเราก็จะไม่เติมเป็นต้นนะทีนี้ถ้ามี edge ที่มันเชื่อมระหว่าง node ที่ component ที่ยังไม่เคยเชื่อมกันเราก็เชื่อมแบบนี้นะก็จะเชื่อมไปเรื่อย นี่สมมติว่ามี edge นี้เชื่อมไหมสังเกตว่ามันอยู่กันคนละ component นะเราก็เชื่อมเป็นต้น นะแล้วก็ถ้ามี edge นี้เราก็ edge นี้เราก็ไม่เชื่อมอย่างเงี้ยนะฮะ เราต้องการ data structure ที่ใช้ตรวจสอบของแบบนี้นะฮะ ทีนี้เราถ้าเรามองตรงนี้คือจริงๆ data structure เนี่ยมันต้องการจะ เก็บอะไรนะเวลาเราบอกว่าอยากจะเติม edge นี้แล้วเนี่ยเราจะไม่เชื่อมเนี่ยเพราะว่า2 vertex เนี่ยมันอยู่ใน component เดียวกันแล้วนะเพราะฉะนั้น ตัว data structure ที่เราต้องการเนี่ยมันก็คือจะต้องเป็น data structure ที่ บอกได้ว่า node ไหนอยู่ใน component ไหน ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ ตัวโครงสร้าง component เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยเวลาเราเติม edge คือถ้าสมมติเราเติม edge นี้มันอยู่คนละ component นะเราเติมปุ๊บเราก็คือไอ้ node ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเป็นก็กลายเป็น component เดียวกันเนาะซึ่งถ้าเราดูรูปนะฮะก่อนหน้านั้นดูแค่ step นี้ step เดียวเนาะ ก่อนหน้าเนี้ยเรามี2 component ใช่ไหมคือก้อนนี้ แล้วก็ก้อนนี้ พอเติม edge นี้เข้าไปก็คือสองก้อนนี้ก็ต้อง รวมกันเป็นก้อนเดียวกันอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้น ตัว data structure ที่ทำของแบบนี้ก็คือมันก็จะ พูดเรียกได้หลายชื่อนะฮะ ชื่อหนึ่งเขาก็เรียกว่า disjoint set union data structure disjoint set union คือ union ก็คงจะเห็นแล้วเวลาเติม edge เข้าไปก็คือถ้าเรามี2 component ก็คือเราก็เอาเซต2อันเนี่ยนะฮะมา union กันเนาะ ก็ union กัน ทำไม disjoint set ก็คือของแต่ละชิ้นเซตแต่ละอันมันก็จะไม่มี element ทับกัน เพราะว่าแต่ละ node นะก็จะอยู่คนละเซตนะก็จะเรียกแบบนี้ บางคนก็อย่างที่เราเรียกเราก็เรียก union find เพราะว่า operation หนึ่งที่เราใช้คือ union แต่ที่เหลือก็คือ operation find ครับ เช่นเราถามว่า สอง vertex เนี้ยอยู่ใน component เดียวกันหรือเปล่า เราก็สั่ง find find ก็จะคืนตัวเลขกลับมาเป็นหมายเลขของ component นะฮะประมาณนี้นะฮะก็ถ้าโดยสรุปก็คือไอเดียคือเราต้องการจะ implement Kruskal นะฮะ data structure ที่ใช้ก็คือจะเป็นตัวเนี้ย union-find จริงๆมันเอาไปใช้ทำอย่างอื่นได้เยอะแยะเลยนะฮะโอเค ผมจะสรุปก่อนนะฮะว่า data structure เนี่ยทำอะไรได้บ้างเนาะหลักๆก็มี operation แรกคือ find นะ find u ก็จะเดี๋ยวมัน maintain อะไรเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะฮะก็ data structure เนี่ยก็จะ maintain set นะฮะ maintain set นะ a 1 a 2จนถึงถ้าก็มีเซตหลาย ๆ อันเนาะนะฮะแล้วก็อาจจะมี k set อย่างนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็ทุก ๆ เซตเนี่ย ai intersect aj นะฮะจะเท่ากับ empty set นะไม่มีนั่นด้วยกันเนาะแล้วก็ initial เนี่ย initially เนี่ยก็คือ set ai ก็จะมีสมาชิกตัวเดียวก็คือตัว i ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีเซตตั้งแต่ a 1 a 2จนถึง an นี้แล้วกัน ประมาณนี้เนาะทีนี้เวลาสั่ง find u เนี่ย ก็สิ่งที่จะคืนมาก็คือหมายเลขหรืออะไรก็ได้นะฮะหมายเลขของเซตนะฮะหรือ representation คือ ID ของเซตอะไรก็ได้นะฮะ ID ของเซตนะฮะที่มี U อยู่นะฮะคำว่า ID ของเซตเนี่ยก็คือประมาณนี้ฮะก็คือถ้าอันเนี้ยก็คือเราต้องการจะบอกว่าถ้า U แล้วก็ V เนี่ยนะฮะอยู่ในเซตเดียวกันนะฮะเดียวกันฮะนี่คือสิ่งเราต้องการเนาะเนี่ยนะฮะเราจะได้ว่า if and only if เนาะก็คือ phi u เนี่ยก็จะเท่ากับ phi v if and if แปลว่าถ้าไฟล์ไม่ตรงกันก็ต้องอยู่คนละเซตไปด้วยนะนี่คือสิ่งที่เราต้องการเนาะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการเฉยๆนะประมาณนี้นะนี่คือไฟล์ v เนาะเสร็จแล้วเราก็จะมีอีก operation หนึ่งครับก็คือ operation union นะเราก็ใส่ ab โดยที่ ab เนี่ยเป็นหมายเลขของเซตนะฮะก็คือเราก็คือ union เซตที่มี id a แล้วก็ b ประมาณนี้นะฮะก็เราไม่ได้สั่งส่ง element ให้นะ ส่งโดยมากเราส่ง id ของเซตซึ่งบางที id ของเซตเนี่ยก็จะเป็นหมายเลขของสมาชิกบางตัวนั่นแหละ แต่ว่าเราต้องรับประกันว่าสมมติว่าถ้าของอยู่ในเซตเดียวกันเนี่ยทุกตัวต้อง return id เดียวกัน ด้วยวิธีบางอย่างประมาณนี้นะฮะโอเค พอเข้าใจ interface แล้วเนาะเราอาจจะมีฟังก์ชันอื่น เช่น initialize อะไรเงี้ยประมาณนี้นะฮะ Initialize union find อะไรก็ว่าไป แต่ว่าเราก็เป็นฟังก์ชันที่เราเขียนเพิ่มเพื่อสร้าง data structure นะ แต่ว่าฟังก์ชันหลักๆของเราเนี่ยก็คือมีแค่ไฟล์กับ union นะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูวิธี implement data structure ตัวนี้กันนะฮะตัวแรกที่เราจะแสดงให้ดูเนี่ยจะเป็นอัลกอริทึม data structure ที่ basic มากนะฮะแล้วก็วิเคราะห์ running time กันแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะ optimize ให้มัน รันเร็วขึ้นได้ไหมเนาะโอเคอ่ะวิธีแรกที่เราทำนะ เดี๋ยวผมให้สมาชิกของเราเนี่ย element ของเราเนี่ยมี n ตัวเนาะผมก็จะเป็นหมายเลขตั้งแต่ 1 2 จนถึง n นะฮะประมาณนี้เซตของ element ทั้งหมดของเรานะฮะ1ถึง n จริงๆ เวลาไปเขียนโปรแกรมอาจจะเป็น0ถึง n ลบ1อะไรก็ว่าไปแต่เราวันนี้เราเอาเริ่มจาก1ถึง n ก่อนนะฮะเซตทั้งหมดนี้สมาชิกอันนี้เนาะโอเค สิ่งที่เราต้องการก็คือเราถามเราดูไฟล์ก่อนเนาะเวลาสั่งไฟล์แล้วเราก็ควรจะคืนเริ่มต้นเนาะทุกตัวมันอยู่ในเป็นตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นตอนเริ่มต้นเนี่ยตอน init เนี่ยก็คือเวลาสั่งไฟล์ i มันก็ควรจะให้ผลลัพธ์ออกมาเป็น i เนาะได้ i กลับมาประมาณนี้ เราจะทำยังไง วิธีง่ายสุดเราก็มี array ก็คือkeep ไอเดียพื้นฐานก็คือเก็บ set id เนาะใน array index by element id ก็คือ element ก็คือไอ้1 1ถึง n เนี่ยนะฮะงั้น array เราก็อาจจะหน้าตาประมาณนี้เนาะแบบเบสิกจัดเลยนะก็คือ array 1 2 3 4 ไปเรื่อยถึง n ใช่ไหมนี่ก็เก็บ 1 เก็บ 2 เก็บ 3 เก็บ 4 เก็บแบบนี้เลยถึง n ประมาณนี้อ่ะทีนี้เวลาเรา union ทำยังไงครับ สมมุติว่าเราอยากจะ union เพราะนั้นไฟล์นี่ก็คือเขียนง่ายมากเลยครับ implementation ของไฟล์ u ก็ return เนาะเราเรียก array นี้ว่าเป็น array a เลยแล้วกันนะครับ เพื่อความดิบเถื่อนนิดนึงอันนี้ array a array a ก็ return au ตรงๆเลยนะทีนี้เวลาเรา union ล่ะ สมมติว่าเรา union แล้วก็สั่ง ab วิธีง่ายสุดก็คือเราอยาก union ของที่ set A กับ set B เนาะเพราะนั้นเราก็ต้องไปหาคือสมมติ A มีสมาชิกมี1 3 7 4 7นะ B มี 10 12 9อย่างเงี้ยครับมี A เสร็จแปลว่าใน array เนี่ย1 3 4 7ต้องเก็บค่า A ส่วน 10 9 12 เก็บค่า B เนาะเราจะทำไงให้ไฟล์มัน return ถูกต้องเวลา union แล้วก็คือ ไอเดียง่ายๆก็คือเราก็อาจจะแบบเอาทั้ง A และ B เปลี่ยนให้เป็นอีกเลขหนึ่งเลยก็ได้ ให้เป็นเลขใหม่ที่ไม่มีหรือว่าเราก็ทุกคนที่เป็น A ก็เปลี่ยนให้เป็น B หรือทุกคนที่เป็น B ก็เปลี่ยนให้เป็น A เนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นเขียนง่ายๆก็อาจจะเป็นประมาณนี้เนาะเราก็อาจจะแบบเปลี่ยนทุกคนที่เป็น A ให้กลายเป็น B ก็ได้เราก็อาจจะ for i ตั้งแต่1 2จนถึง n เนาะ แล้วก็ if อันนี้ไม่ควรเป็น set A เนาะผม อ่ะ เป็น union x กับ y แล้วกันนะครับ จะได้ไม่งงนิดนึงนะฮะ union x กับ y แล้วกัน x กับ y ก็คือ if a ai เนาะ ถ้า i อยู่ในเซต x เท่ากับ x เราก็สั่ง ai ให้เท่ากับ y ไปซะ คือย้ายทุกคนให้กลายเป็น y อันนี้ฟังก์ชัน union ก็ทำงานเรียบร้อย แล้วก็สามารถ union-find ก็ทำงานได้ละ ทีนี้ มันทำงานยังไงเนาะ สมมุติว่าผมดูจากรูปตัวอย่างเนี่ย สมมติผม union 1 กับ 2ใช่ไหมเราก็จะเปลี่ยนอันใดอันหนึ่งในนี้เนาะก็อาจจะเปลี่ยน 2 ให้กลายเป็น 1 เป็นต้น ทีนี้ union 3 กับ n ก็อาจจะเปลี่ยน 3 ให้เป็น n หรือ n ให้กลายเป็น 3 อาจจะ 3 กลายเป็น n นี่ผม union 1 กับ n ผมก็ต้องดูอาจจะเปลี่ยนทุกคนที่เป็น n ให้กลายเป็น 1 เป็นต้น นะเราก็ไปอัปเดต array ตัวนี้แหละ ตามอัลกอนี่แหละนะทุกอย่างก็สามารถทำงานได้เนาะ ทีนี้เรามาดู running time กันครับ อันนี้เวอร์ชัน basic สุดเนาะ คงไม่ต้องพิสูจน์ว่ามันถูก เพราะว่า อันนี้มันก็จะรับประกันว่า ทุกคนที่อยู่ในเซต x กับ y ใช่ไหม ก็จะมีค่าเป็น y หมดเลยนะ โอเค running time อันนี้ก็ตรงๆก็ O 1 เพราะว่าแค่ทำ array lookup ส่วนอันนี้ก็ O n นะ เพราะว่าเราดูทุกๆทุกๆ node ใช่ไหม อ่ะโอเค ทีนี้ทำยังไงให้มันเร็วกว่านี้ คือมีทางไหมให้มัน ไม่ต้องไปไล่เปลี่ยนทุกคนอะไรเงี้ยนะฮะ เราก็ โดยไม่ต้องไปนั่งแก้ array ทุกช่องอะไรเงี้ย หรือ ทีนี้ความช้าของเราเนี่ย ความช้าของเราก็คือเราต้องมานั่งคือไอ้ loop เนี้ยยังไงก็คือต้องเช็คทุกคน เพราะเราไม่รู้ว่าใครอยู่ในเซตไหนบ้างใช่ไหมพอเราต้องเช็คทุกคนก็ยังไงก็ไม่พ้น ON นะฮะ ทีนี้ถ้าเซตเราเล็กๆ เราก็ไม่ควรจะไปเช็คทุกคนใช่ไหมไม่งั้นมันก็จะแบบ ช้าช้าจัดเลยนะฮะ วิธีการเอาตัวรอดของเราก็คือเราก็จะมี แทนที่ต้องเช็คทุกคน ถ้าเรารู้ว่าใครอยู่ในเซต x ใครอยู่ในเซต y บ้างเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปแค่ไปเปลี่ยนหมายเลขของคนที่อยู่ ในเซตอันใดอันหนึ่งก็พอเนาะเพราะฉะนั้น อัปเดตแรกของอัลกอเราเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เราก็จะ ผมจะเรียก optimize 1แล้วกันนะ Optimization 1เนาะ เราจะค่อยๆ พยายามทำให้มันดีขึ้นเนาะทีละนิดทีละนิดเราอาจจะไม่ทำให้มันดีขึ้นอย่างรวดเร็วมากก็เดี๋ยวว่ากันไป เราก็จะต้องเก็บนะครับว่าเซตไหนมี element อะไรบ้างเนาะวิธีการ basic สุดเราก็จะมี อะไรเป็น linked list เก็บว่าเซตไหนมีใครบ้างเนาะ ก็ผมเรียกเป็น L แล้วกัน linked list array ของ linked list นะฮะก็มีช่องที่ 1 2 3ไปเรื่อย4ไปเรื่อยจนถึงช่องที่ n แต่ละช่องนี้จะเก็บว่าเซตที่ 1 มีใครบ้าง เพราะนั้นเริ่มต้นเซตที่ 1 ก็จะมีแต่ 1 จริงๆ เดี๋ยวผมจะเขียนเป็น linked list อย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่าเพื่อความสะดวกของเรา ในอนาคต เพื่อความจะได้เขียนได้เร็ว ผมจะเขียนเป็นรายการไปเลยมี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี n อย่างนี้เป็นต้น ถ้ามีหลายอันก็จะต่อเป็นรายการไปประมาณนี้นะเขียนเป็นแบบเซตใน list ใน Python แล้วกัน จะง่ายนิดนึงโอเค ทีนี้พอ คำสั่งไฟล์ array A เรายังเก็บไว้อยู่นะฮะ เพราะว่าไฟล์มันจะได้เร็วอยู่ A เร็วมาก แต่เวลา union เราจะใช้ L มานะฮะ เราก็จะประมาณนี้ครับ union union xy ใช่ไหม union xy เนี่ยเราก็คือต้อง เราก็จะมีเราก็ต้องไอเดียคือเราจะรวม list เราจะใช้ list อันใดหนึ่งเนี่ย lx หรือไม่ก็ ly เนี่ย แล้วก็เปลี่ยนอันหนึ่งเป็นอันหนึ่งเป็นอีกเซตหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นง่ายสุดเราก็อาจจะประมาณนี้ครับ เราก็เปลี่ยน x เป็น y ทำแบบเดิมเลย เราก็จะ for เนาะ element i เนาะจาก list ผมจะเขียนนี้นะ for each for each ก็คือดูทุกตัวแล้วกันนะฮะใน C++ ก็คงเขียนได้ for each i ที่อยู่ใน lx ผมก็จะสั่ง a ai เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น y อันนี้คือเราอัปเดต array ก่อนใช่ปะเสร็จแล้วเราก็ต้องเอา element พวกนี้ไปใส่ใน ly ใช่ไหม เราก็จะแบบ add x เข้าไปใน array y แบบนี้นะฮะหรือว่าเรามาทำทีหลังก็ได้เนาะ เราก็ move all element from lx to ly เวลาเขียนโปรแกรมเราอาจจะวิ่งไล่ไปทีละตัวดูที่ head แล้วก็ลบออกมาแล้วไปเติมใน ly ก็ได้ทำยังไงก็ได้นะฮะก็แต่ว่าหลักๆคือเอาย้าย element ทุกตัวจาก lx ไปรวมใน ly ซะ เช่น สมมติผมจะ union 1 กับ 2 ใช่ป่ะ ผมก็ อัปเดตเสร็จแล้วผมก็เอา1กับ2มารวมกันแบบนี้ สมมติว่า union 3กับ n ใช่ไหมผมก็จะรวมกันอาจจะแบบ เซตนี้ก็หายไป ก็ n 3เข้ามา n และนี้รวมด้วยกันผมก็เอาย้ายนี้มา 3 n แบบนี้ ก็คือตัว list เนี่ยจะเก็บเซตด้วยแต่ว่า list เนี่ยเราไม่ได้ใช้ต่อคำสั่งไฟล์เพราะว่าเราใช้ array A แล้วเนาะเพราะ array A เราก็อัปเดตอย่างงดงาม แต่ว่าเราก็ต้องย้าย list ย้าย element ไปตาม list ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวรอบต่อไปเราจะได้ move ได้อย่างถูกต้องเนาะ ทีนี้คำถามก็คือว่า อัลกอเนี้ย running time เป็นเท่าไหร่ เหมือนเดิม มันก็ทำงานคล้ายเดิมแหละแต่ว่ามันมีL เนาะ ไว้เก็บข้อมูลซึ่งทำให้เราสะดวกขึ้นประมาณนี้ ทีนี้ใน worst case เนี่ย ถ้าเซตเราใหญ่ แล้วเราย้ายเนี่ยแน่นอนก็อันนี้ก็ ON มันอยู่ดีครับ ชีวิตความเศร้าก็ยังเศร้าอยู่เนาะ แต่ก็ ถ้าเซตถ้า x ไม่ใหญ่ lx ไม่ใหญ่นะฮะ เราก็น่าจะเร็วนิดนึงเนาะก็หวังว่าแล้วกันถ้าเซตมันเล็กมันก็ย้ายน้อยประมาณนี้นะฮะ โอเค แต่ว่ามันก็เป็นไปได้ที่มันจะย้ายนานเนาะแล้วเป็นไปได้ที่เราจะซวยจัดตลอดครับ ก็คือ เราอาจจะ คือสมมุติว่าเรามีเซตเล็กๆใช่ป่ะเซตนี้มีสมาชิกหนึ่งตัวแล้วอีกอันมีสมาชิก100ตัว แล้วนี่คือ LX ของเรา อันนี้ ly คือสิ่งที่โทษโทษอันนี้คือ ly อันนี้คือ lx สิ่งที่เราทำคือเราย้ายทุก x มาเป็นเซตนี้ใช่ไหมมันก็จะช้าใช่ป่ะ พอได้เป็นเซตใหญ่นี่แล้วเราไป union กับไอเซตเล็กๆอีกทุกคนก็ย้ายไปเซตใหญ่ ถ้าเกิดมันอัปเดตเยอะๆเนี่ย อัลกอเราก็อาจจะ worst case ก็ ON แล้วก็อาจจะ union แล้วก็เวลารวมเป็น n square ก็ได้ เพราะแต่ละรอบมันก็จ่ายประมาณ n ไปเรื่อยๆ คือ cost ที่จ่ายเนี่ยมัน คือลองนึกถึงนะฮะที่เรามีเซตใหญ่ๆแล้วย้ายทุกคนในเซตอะมันแพงอะประมาณนั้นเนาะแล้วถ้าเราย้ายทุกคนในเซตขนาดสมมุติเรามีเซตขนาด n ส่วน2ใช่ไหม เราย้ายเซต สมาชิกที่มีขนาด n ส่วน2อะ ย้ายไป n รอบเนี่ยอัลกอมันก็เป็น O n square แล้วนะประมาณนั้นนั่นก็อาจจะช้ามากก็ได้เนาะ ทีนี้เราสามารถจะแก้โค้ดคือทำอะไรให้มันฉลาดขึ้นอีกนิดได้ไหมคือทำไงให้เราไม่ได้แบบย้ายทุกคนเยอะๆหลายๆรอบ คือเราไม่อยากย้าย n ตัว n รอบเนาะย้าย n ตัว n รอบมันเวลารวมมันก็เป็น คือเวลาพูด n ตัว n รอบเนี่ยมันไม่ใช่ n เป๊ะๆอาจจะเป็นย้าย n ส่วน2ตัว n ส่วน2รอบเนี่ยถ้าเราเกิดเหตุการณ์นั้นเนี่ย อัลกอมันก็ใช้เวลา n square เพราะย้าย n ส่วน2รอบก็ ย้าย n ส่วน2ทีหนึ่งก็ on ใช่ไหมคืออย่างน้อย n ทำอีก n ส่วน2รอบก็เป็น n square แน่ๆนะเราทำไงให้มันเร็วขึ้นกว่านี้นะฮะก็อยากให้ pause นิดนึง แล้วลองคิดว่าเรา optimize อะไรมันได้อีกไหมนะฮะเพื่อทำให้เวลามันอาจจะ worst case จะ ON อยู่ดี แต่ว่ามันไม่ได้ ON บ่อยขนาดนั้นนะคือเราพยายามใส่ความฉลาดเข้าไปอีกนิดนึงได้ไหมนะอ่ะลองคิดดูครับลอง pause นิดนึงครับ จริงๆไม่ต้อง pause หรอกครับ เดี๋ยวมาดูเฉลย ในคลิปถัดไปนะครับ โอเคครับ